เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี่ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่าดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉันมันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกันอ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่าเธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลยอ๋อแต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันมันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ล่ะ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างนั้นมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ลากทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์อย่าตัดพวกเราด้วยเลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ
Oh.
เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า
Oh no!
เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร มองกันนกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิดเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Oh. Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันกำลังหิวพอดี
Oh.
ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน ก็อร่อย เออเออเออใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เอ่อ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน
What?
โอ้พวกเธอ มีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะจูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่เซ่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป
What?
หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าว นั่นเยี่ยมไปเลยอเล็ก เธอทำได้ดีมาก
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh, oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ได้ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำคิ้วของฉันหายไปด้วย และฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเอาเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
อืมฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็นสิบผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้นหนึ่งร้อยเม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิ อ๋อ แย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี ฮะมันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆ วีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊ส อ้าใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน
Uh-oh!
มิราเลอหนักมาก เออ ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว อ่าฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย อืม น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด อ้ามันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน อืม นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอะไรที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำโอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ยิ่งดีเลย
Hmm.
เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปาก
Gross!
อ้าออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ
Oh no!
ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร
What?
นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน
Hmm.
แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo.
โอ้โห สวยจริงๆเลยทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวยอ้านี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย
No.
และเธอจะต้องเจอกับกับวงล้อการทางทันสำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึก
You.
เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน
Ew, gross!
คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอน มันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม <laughs> กินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากไปชนกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้ จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อ ทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน หืม และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรก เธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม
You!
ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว อ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ้าฉันจะเป็นลมช่วยฉันทีเอาไม่นะกระเทียมทำมิลล่าสลบไปแล้วสยองสุดๆฉันอยู่นี่ฉันไม่เป็นไรโอ้ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วยเยี่ยมไปเลย